สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม หลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยนะครับ ว่าปลาสามารถได้ยินเสียงเราไหม หลายๆท่านอาจจะเคยไปตกปลาและเคยได้ยิน พูดว่าอย่าทำเสียงดังเดี๋ยวปลาจะได้ยิน แล้วตกลงปลาได้ยินเสียงเราไหม แล้วหูปลาอยู่ที่ไหน หรือปลา รับรู้ จากแรงสั่นสะเทือน หรือ การเคลื่อนไหวของเหยื่อ วันนี้ผมมีข้อมูล ดีๆมาแชร์ ปลา สามารถได้ยินเสียงเราได้ ปลาได้ยินเสียงจาก เส้นรับเสียงข้างตัวนะครับ จากนั้นจะส่งสัญญาณต่อไปสู่หูชั้นในซึ่งมีหน้าที่รับเสียง และส่งต่อสัญญาณไปยังสมอง ในการรับรู้ และยังเป็นการรักษาสมดุลในการทรงตัว เช่นเดียวกับมนุษย์ ทว่า ความเข้าใจนั้น ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องบอกว่าปลาไม่สามารถเข้าใจภาษาใดๆในโลก หรือแม้แต่ภาษาของปลาด้วยกันเอง เพราะปลานั้นมีสมองเล็กมาก ประมาณ เมล็ดถั่วเขียว และยังมีความจำสั้นมากๆ เหมือนที่เราเรียกคนที่ความจำสั้นว่าสมองปลาทอง ดังนั้นปลาจึงดำรงชีพอยู่ด้วยความรู้สึก ขอบคุณข้อมูลจากงานพัฒนาและจัดการสารสนเทศฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศห้องสมุด หากข้อมูลนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากติดตามผลงานต่างๆของทางช่อง ขอบพระคุณครับ